ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่บริษัทบางกอกมอเตอร์ไซค์นะครับ อยู่ที่แยกเมงจายนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปชม Yamaha Grand Filano Hybrid ตัวปี 2022 นะครับ โดยผมจะมาแจ้งราคาเงินสด ราคาผ่อนดาวน์ และก็โปรโมชั่นต่างๆนะครับสำหรับ Yamaha Grand Filano Hybrid ตัวปี 2022 คันที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงหน้านะครับ จะเป็น Yamaha Grand Filano Hybrid ตัวปี 2022 นะครับ เป็นรุ่นไม่ใช่เบรก ABS ราคาแนะนำของ Yamaha จะอยู่ที่ 60,900 บาทนะครับ ส่วนราคาเงินสดนะครับ ทางร้านจะตั้งไว้ที่ 68,500 บาทนะครับ ซึ่งราคาเงินสดนะครับ จะแพงกว่าราคาเปิดตัวอยู่ที่ 76,000 บาท โดยทางร้านแจ้งว่านะครับ ถ้าซื้อเงินสด ค่าทะเบียน พรบ ประกันรถหาย ต้องซื้อเองนะครับ ไม่ได้แถมให้ ส่วนราคาเงินผ่อนนะครับ ทางร้านไม่ได้แจ้งไว้นะครับ เพียงแต่ว่าจะแจ้งการผ่อนเป็นรายปีนะครับ ก็คือในวันออกรถจะต้องจ่าย 900 บาทนะครับ เป็นค่าทะเบียนแล้วก็พรบ โดยทางร้านแจ้งว่าจะมีโปรโมชั่นการผ่อนอยู่ 7 แบบนะครับ ก็คือ 4 ปี 3 ปีครึ่ง 3 ปี 2 ปีครึ่ง 2 ปี 1 ปีครึ่ง แล้วก็ผ่อน 1 ปีนะครับ โดยถ้าผ่อน 4 ปีนะครับ ราคาผ่อนอยู่ที่ 2,773 บาท ผ่อน 3 ปีครึ่ง 2,998 บาท ผ่อน 3 ปี 3,297 บาท ผ่อน 2 ปีครึ่ง 3,717 บาทนะครับ ส่วนการผ่อน 2 ปีนะครับ จะอยู่ที่ 4,346 บาท ผ่อนปีครึ่ง 5,394 บาท แล้วก็ผ่อน 1 ปีหรือว่า 12 เดือนนะครับ 7,492 บาท โดยโปรโมชั่นของเงินผ่อนนะครับ จะมีดังต่อไปนี้ก็คือถ้าปิดบัญชีนะครับ จะลดดอกเบี้ยสูงสุด 50% ถ้าผ่อนวันนี้นะครับ จะได้ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทะเบียน พรบ ประกันรถหาย พร้อมหมวกกันน็อก เสื้อแจ็คเก็ต ไฟฉายติดรถ กุญแจ ล็อกดิสของแท้ แล้วก็อีกหลาย ๆ รายการนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ติดต่อได้ที่บริษัทบางกอกมอเตอร์ไซค์นะครับ อยู่แยกเมงจ่ายได้เลยนะครับ ซึ่งทางร้านแจ้งว่านะครับ Yamaha Grand Filano Hybrid ตัวเก่า หรือว่าตัวปี 2022 นะครับ มีให้เลือกทั้ง 2 รุ่นนะครับ โดยตัวที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้เป็นรุ่น Standard นะครับ ราคาเงินสด 68,500 บาท ส่วนรุ่นเบรก ABS ราคาจะอยู่ที่ 73,000 บาทนะครับสำหรับตัวเวอร์ชั่น 2022 หรือว่าตัวเก่านะครับ แต่ถ้าเป็นตัวเวอร์ชั่นใหม่นะครับ ราคา Standard จะอยู่ที่ 75,000 บาท ส่วนรุ่น ABS จะอยู่ที่ 79,000 บาทนะครับ ถือว่าแพงมากๆ ถ้าเพื่อนๆท่านใดไม่ซีเรียสเรื่อง Y Connect หรือว่าเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ ก็สามารถเลือกเวอร์ชั่นปี 2022 ได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตาม แล้วก็สั่นกระดิ่งให้กับช่องของผมด้วยนะครับ ก็คือ sompongke story นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ